สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่อง ทั่วๆไป ในเรื่องผลประโยชน์ของคุณการที่คุณอยู่ร่วมกับใครการที่ใครปฏิบัติกับคุณ หรือว่าคุณอาจจะปฏิบัติกับใคร อย่างไม่เป็นธรรมหรือว่าอาจจะสร้างปัญหาความแตกแยกให้กับคุณ ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนี้นะ คุณก็จะได้รู้คำตอบว่าอะไรคือต้นเหตุของปัญหา แล้วคนรอบข้างของคุณเนี่ยตอนเนี้ยเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไง แล้ว มันจะมีผลดีผลเสียกับตัวคุณเองยังไงบ้างถ้าเกิดว่า คุณรู้ดีนะว่าในเรื่องของ การทำตัวของคุณ นะเพราะว่าตัวแทนของคุณเนี่ยคุณเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์ ที่เป็นไพ่กลับหัว นะแล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ คิงถือถ้วยที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเช่นกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไพ่สองใบเนี้ย ไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่คิงถือถ้วยแล้วก็ไพ่ The Devil อันนี้ถ้าเกิดว่าไพ่สามใบ อันนี้เขาขึ้น มาพร้อมกันนะในลักษณะของไพ่กลับหัว ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่นะ แล้วนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่8เหรียญ ที่เป็นไพ่กลับหัวนะ คำว่าไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งในเรื่อง การ ทำงานร่วมกับใครนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกน้องลูกจ้างอะไรพวกนี้ นะหรือไม่เช่นนั้น ในหน้าที่ที่ผู้จัดพูดถึงนี่ก็อาจจะหมายถึงหน้าที่ในฐานะ การที่เรานี่ อยู่ร่วมกับใคร ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน การอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่10ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ The Tower อันนี้ก็เป็นตัวแทนของ ในที่ทำงาน แล้วก็ในบ้านช่องสิ่งที่คุณอาศัยอยู่สิ่งที่คุณเนี่ยต้องเกี่ยวข้องด้วย ในชีวิตประจำวัน นะบวกกับ พลังงานของไพ่เด็กถือดาบเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของการกระทำของใครบางคน ที่เป็นพวกประเภทชอบสร้างปัญหานะ ไม่มีความจริงใจนะแล้วก็ไม่รู้สึกละอายใจนะในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ หรือว่าได้ก่อปัญหาอะไร ให้มันเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันมาขึ้นคู่กับไพ่ The Tower นะหมายความว่า สิ่งที่คุณทำนะคุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ถูกไม่ควรเช่นการทำอะไรลับหลัง คนอื่นการนินทาว่าร้ายหรือว่าการ กระทำที่เหมือนกับว่าเป็นการหักหลัง คนที่ดีคนที่จริงใจคนที่เขา อยู่ตรงนี้กับคุณนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่10ไม้เท้า คนที่เขาทำหน้าที่ของเขาด้วยความซื่อสัตย์ แต่กลับถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม นะถูกกดขี่ข่มเหง แล้วก็ ทำเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจนตอกไม่มีทางออกไม่มีทางไป แล้วโดยเฉพาะพลังงานของไพ่คิงถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว ถ้าเป็นไพ่หน้าตรงเนี่ยเขาเป็นคนที่ จิตใจดี นะแต่ถ้าเกิดว่าเขามาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว แล้วมาบวกกับไพ่ The Devil หมายความว่าคนคนนี้ใช้อำนาจหน้าที่ความได้เปรียบของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นตัวแทนของเจ้านาย หรือว่าเป็นคนรักคู่ครอง ใช่คุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณอาจจะได้ผลตอบแทนอะไรบางอย่างเพราะมันเป็นไพ่ The Devil แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็ครอบงำคุณนะเขาก็ปฏิบัติกับคุณเนี่ยเหมือนเขาเป็น อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นทาส เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่10ดาบที่ใครเนี่ยต้องเหมือนกับว่าต้อง เป็นฝ่าย ทนไอ้พฤติกรรมร้ายๆหรือว่าการกระทำร้ายๆที่แบบว่าไร้มารยาทอะนะที่แบบบางทีมองข้ามความรู้สึกกันนึกจะทำยังไงก็ทำกับอีกฝ่ายหนึ่งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะเพราะว่าเป็นตัวแทนของไพ่ คิงถือถ้วย นะแล้ว พอถ้าเกิดว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วนะ แล้วพอมาบวกกับไพ่ The Devil บวกกับไพ่ราชินีพระจันทร์คนคนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะผันตัวเองเนี่ยกลายเป็นศัตรูกับอีกฝ่ายหนึ่งเลย ไม่มีคำว่าละอายใจไม่มีคำว่าสำนึกผิด นะไม่ว่าคนคนนี้จะอยู่ในฐานะไหนก็ตาม นะเขากล้า ทำคนที่บริสุทธิ์ ถ้าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็จะสร้างปัญหาให้กับ ตัวเขาเองแล้วก็คนรอบข้างเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นมาแล้วนะก็เป็นเหมือนไพ่ที่ย้ำเตือนอะ ให้คุณต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็พฤติกรรมของตัวคุณเอง และก็คนรอบข้าง ว่าใครที่ปฏิบัติต่อกันแบบนี้นะอย่างที่ผู้จัดได้พยายามอธิบายความหมายของหน้าไพ่แต่ละใบให้คุณได้มองเห็นภาพ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัดมโนขึ้นมาเองตัวคุณเองคุณย่อมรู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยคุณถูกปฏิบัติยังไง หรือว่าคุณทำกับคนรอบข้างยังไง นะ เพราะมันมีพลังงานของไพ่สองดาบอย่างเงี้ยแล้วก็ไพ่ The Sun ที่ขึ้นอยู่ท่ามกลางของไพ่ The Tower ก็หมายความว่าใครบางคนเนี่ยถ้าเขาต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความเท่าเทียมนะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกกดขี่ข่มเหง ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะปฏิบัติกับเขาเหมือนของตายเหมือนคนจนตอกอย่างเงี้ย พลังงานของไพ่สองดาบ แล้วก็ไพ่ The Sun ก็เป็นตัวแทนของ ใครบางคน ที่ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็รอเวลาว่า เมื่อไหร่เขาจะได้หลุดพ้นออกจากตรงจุดนี้ นะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้เขาอาจจะไม่พูดถึงความรู้สึกของเขา ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใครเพราะว่า เขารู้สถานภาพตัวเขาเอง ว่าเขาจะไปเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้ นอกจาก เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเขาเองหรือไม่งั้นก็ต้องมีการจบมีการแตกหักเลิกลากันไปนะเพราะว่าอะไร พลังงานของไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ The Devil อันเนี้ยบอกให้เราได้รู้เลยว่า ความรักความดีความจริงใจของคุณน่ะใช้ไม่ได้กับคนคนนี้และในเหตุการณ์นี้เพราะอะไรเขา ตอนนี้เขาหลงอำนาจนะ เขาหลงตัวเขาเองอะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาอยู่ในฐานะที่ ถือไพ่เหนือกว่า แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็ยอมเขาด้วยนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่10ไม้เท้า ไพ่10ดาบเนี่ยทนทุกรูปแบบการกระทำที่ร้ายๆ ที่ไร้มารยาทแล้วก็ไพ่10ไม้เท้าหมายความว่าใครบางคนที่โดนปฏิบัติอย่างนี้ ก็ยังเลือกที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปเหมือนกับว่าก้มหน้าก้มตาแบกไอ้ไม้อันเนี้ย ที่มันเป็นภาระแล้วเป็นไม้ผุๆเนี่ย แต่ว่ามันเป็นความเคยชินของเขาไง ถ้าเกิดเขาวางอันนี้ลงเขาก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงกับชีวิตเขาฉะนั้นเขาก็เลือกที่จะก้มหน้าก้มตาแล้วก็ ผลักดันให้มันเดินหน้าไปต่อทั้งที่บางทีการอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรเลย นะแล้วเป็นสถานการณ์ที่ ต้องเสียเปรียบ แล้วก็เสียใจด้วยนะแต่ว่า เขาก็ยังเลือกที่จะทนเพราะว่าบางคนเนี่ย ทนเพราะว่ามีลูกมีเต้าด้วยกัน นะมีภาระสัญญาหน้าที่อะไรบางอย่างที่เขาจะต้อง ทนอยู่ตรงนี้นะมันมีบางสิ่งที่เขาจะได้มาเพื่อแลกกับความอดทน นะเพื่อแลกกับการที่ มองเห็นคนที่เขา เชื่อถือศรัทธาแล้วก็ไว้ใจเนี่ยปฏิบัติกับเขานะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการ ที่จะสื่อสารกับคุณ ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหน เป็นฝ่ายที่ทำเขาหรือถูกเขาทำ แต่ในเหตุการณ์นี้นะ บอกได้อย่างเดียวว่า คุณจะเสียคนดีๆไปนะแล้วก็ ความคิดแล้วก็การ ตัดสินใจของใครบางคนเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าเขารอเวลาที่เหมาะสมในการที่จะลงมือเท่านั้นเองกับการที่จะอยู่หรือไป ตรงจุดนี้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมเขาก็เลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเอง นะทนมันไป กับไอ้ความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียม ก็ขึ้นอยู่ที่ ความคิดแล้วก็การตัดสินใจของคุณก็แล้วกันว่า คุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นใน ลักษณะไหนนะ และในเวลาเดียวกัน บางคนนะบางกรณี คุณอาจจะอยู่ในสถานะ คนกลาง ที่บางทีคุณ ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ คุณกลัวที่จะแบบว่า ผิดใจกับคนพาลนะคุณรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ นิสัยยังไง แต่ว่าบางครั้งนะสถานการณ์มันพาไปทำให้คุณเนี่ย ต้องปิดหูปิดตาตัวคุณเองต้องเชื่อในสิ่งที่บางทีมันขัดกับความรู้สึกของคุณ นะแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณ จะต้อง ไปตามน้ำกับคนคนนี้ แล้วในเหตุการณ์นี้นะถ้าเป็นพลังงานของไพ่สองดาบ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ท่ามกลางหรือว่าอยู่ตรงกลางของปัญหา กับใครบางคนหรือว่า สถานการณ์บางอย่างนะ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้อง มีสติ นะเพราะว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะมีการ ยุแยงหรือว่ามีการเล่นพรรคเล่นพวก นะหรือว่ามีการเข้าข้างคนผิดทั้งที่ คุณรู้ ดีทุกอย่างว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยใครเป็นยังไง นะ ฉะนั้นในเหตุการณ์นี้ คุณจะต้อง มีจุดยืนที่ชัดเจนนะคุณจะต้องรู้ว่า ใครเป็นคนที่สร้างปัญหาใครเป็นคนที่ถูกกระทำนะไม่ใช่ว่า นึกจะเข้าข้างกันก็เข้าข้างนึกจะเข้าพวกกับคนที่ เป็นคนที่ ทำร้ายคนอื่นน่ะแต่คุณก็ไปให้ท้ายเขานะ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเตือนสติตัวคุณเองเพราะอะไรคุณอาจจะเสียความสัมพันธ์ ที่ดีไป นะกับ อีกฝ่ายหนึ่ง และในเวลาเดียวกันตัวคุณเองเนี่ยจะถูกครอบงำนะในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าเขาไม่ใช่คนดีเขาไม่ใช่คนที่จริงใจใช้อำนาจ หน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรวันหนึ่งคุณก็ต้องเข้าใจแหละว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้องวกกลับเข้ามาหาคุณนะ เขาจะไม่มีการยกเว้น กับใครทั้งสิ้นนะถ้าเกิดว่าการที่เขา ได้อำนาจหรือว่าการที่ใครบางคนเนี่ย ยอมเขาหรือว่าอวยเขาทั้งที่คุณรู้ว่าคนคนนี้ทำ ไม่ถูกไม่ควรนะ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง มีสติเลย ไม่เช่นนั้นคุณจะต้อง เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าคุณอาจจะได้รับบทเรียนอะไรบางอย่าง กลายเป็นว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่ ดีที่จริงใจที่ถูกรังแกเนี่ยแต่คุณ ไม่ support เขาอ่ะคุณไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเขาบางทีคุณไปเข้าข้างคนผิด นะอันนี้เป็นสิ่งที่ คุณจะต้องระวัง กับการที่คุณเลือกข้าง นะเพราะว่าอะไรบางครั้งเนี่ยใครบางคนอาจจะมาพูดยุแยงคุณ นะทำให้คุณเนี่ยแตกแยกหรือว่าทำให้คุณเนี่ยเชื่อฟังใครบางคนแล้วคุณก็เลือกข้างคอยตามไปกับเขา ฉะนั้น พลังงานของไพ่สองดาบเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของ การตัดสินใจของคุณนะ อย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจะเสียผลประโยชน์ในระยะยาวนะ แล้วส่วนในเรื่องการที่คุณทำงานร่วมกับใครหรือว่าการที่คุณไว้ใจใครอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร แล้วก็อยู่ในสถานะไหน มีสิ่งที่คุณจะต้อง ระวังป้องกัน นะถึงแม้ว่า คุณจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ตาม นะแต่ว่ามันก็จะ มีผลกระทบ นะในเรื่องของปัญหาในเรื่องการ จับได้ว่า คนคนนี้อาจจะไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่นะถ้าเกิดว่า เขาเป็นบุตรบริวารของคุณเป็นลูกจ้างของคุณนะในเหตุการณ์นี้เนี่ยไพ่8เหรียญที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว หรือว่า คุณอาจจะในเวลาเดียวกันอ่ะคุณอาจจะเป็นลูกจ้างแล้วอยู่ในที่ทำงานที่ มีเจ้าของเจ้านายที่ไม่ให้ความเป็นธรรม นะเป็นประเภทแบบว่าหลอกใช้อ่ะหรือว่าหลอกให้ความหวังคุณ แต่ในเวลาเดียวกันคุณรู้แหละว่า คนคนนี้ ปากอย่างใจอย่าง นะแล้วก็หลอกใช้คุณ แต่ดูเหมือนว่าคุณแค่รอจังหวะและเวลาที่เหมาะสม กับการที่จะลงมือกับการที่จะออกจากตรงนี้เพราะว่า คุณยังไม่พร้อมนะที่จะเสียงานหรือว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเสียความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ตรงณจุดนี้นะแต่นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้อง มีสติกันแล้วกัน คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครเนี่ย มา ควบคุมคอนโทรลคุณจนกลายเป็นว่าคุณไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติกับใครอย่างไม่เป็นธรรม นะ อันนี้ก็ สิ่งที่คุณได้รับนะความสุขหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะเพราะว่าอะไร เพราะว่า พลังงานของไพ่ The Devil ปรากฏขึ้นมานะ แล้วมีไพ่10ดาบที่เป็นไพ่กลับหัว หมายความว่าสิ่งที่เขาทนมาเนี่ยบางที เขาอาจจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วแล้วก็ไพ่ The Sun นะ มันก็เป็นตัวแทนของ การเริ่มต้นใหม่ของใครบางคน เท่ากับว่าการที่คุณปฏิบัติกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณผลักดันให้เขาเนี่ย ได้จบได้หันหลัง หรือว่าได้พบกับการเริ่มต้นใหม่จากสถานการณ์บังคับ เหมือนกับว่าให้เขาได้หลุดพ้นน่ะ แต่ในเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่คุณจบ การที่คุณออกจากตรงนี้ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Tower แล้วการกระทำที่ร้ายๆของใครบางคนน่ะ ที่เป็นการผลักดันคุณนะ ก็ ให้มองสิ่งนี้ว่าเป็น เรื่องดีก็แล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอะศีลไม่เสมอกันกับคุณน่ะ สักวันหนึ่งอะต่อให้เขาคิดว่าเขามีอำนาจควบคุมคุณได้นะ ยังไงเนี่ย เบื้องบนจะหาวิธีให้คุณน่ะได้หลุดพ้นจากคนคนนี้ ยังไงก็ขอให้คุณน่ะโชคดีแล้วก็มีสติ นะ แล้วก็รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคน รู้ว่าคุณน่ะอยู่กับคนประเภทไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ธุรกิจ การลงทุน การอยู่ร่วมกับใคร หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นในด้านของความรักความสัมพันธ์น่ะผู้จัดเข้าใจแหละว่าคุณน่ะคงรู้แล้วแหละว่าคุณอยู่ท่ามกลางของคนประเภทไหน คนที่ปฏิบัติกับคุณอย่างเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจนตอก เขาไม่ได้แคร์ในเรื่อง สิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณนะ การที่เขาจะไม่รักษาคำพูด หรือว่าเขาทำกับคุณเหมือนคนที่ไม่มีความรู้สึกไม่มีหัวใจอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาคิดว่ายังไงคุณก็ต้องทนอยู่กับเขา ไม่รู้ว่าเขากุมอำนาจอะไรอยู่ แต่วันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะนะ มันจะผลักดันให้คุณน่ะได้หลุดพ้นเอง นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวรกรรม นะ ตอนนี้คุณทำอะไรไม่ได้ แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลานั้นนะที่เบื้องบนเปิดโอกาสให้กับคุณ คนคนนี้มันจะไม่เหลือความดีให้จดจำกันเลยนะ คุณจะไปแบบ ชนิดที่ว่าไม่หันหลังกลับนะ เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าคุณหันหลังกลับมา มองนึกย้อนไปในอดีต มันก็มีแต่ความเจ็บปวด นะ มีแต่การกระทำที่เลวร้ายที่ปฏิบัติต่อกัน ในช่วงเวลาที่คุณ มีโอกาสทำดีให้กัน แต่คุณไม่ทำดีให้กันนะ ไม่ทำดีต่อกัน มีแต่การบ้าอำนาจ มีแต่ การลำเลิกบุญคุณนะ อันนี้ก็เป็น ตัวแทนของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่ปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งแบบนั้นนะ แต่ ขอให้คุณอดทนรอ นะกับจังหวะและเวลาที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์การที่คุณจะได้หลุดพ้นจากตรงนี้ เมื่อถึงเวลาเบื้องบน นะจะ พาคน ดีๆมาให้คุณได้เจอพาให้ ท่านจะเปิดโอกาสให้กับคุณ นะได้พบ ช่องทางใหม่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่ามันมีไพ่เดอะซันที่ปรากฏขึ้นมา แม้ว่าช่วงเวลานี้คุณจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคำทำนายนี้เนี่ยมันตรงกับคุณแล้วคุณมีปัญหาในลักษณะนี้อย่างที่ผู้จัดทายมา หมายความว่าเบื้องบนน่ะท่านเฝ้ามองคุณอยู่นะ ท่านรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงและอีกไม่นานน่ะ คุณก็จะได้หลุดพ้นนะแต่คุณอาจจะต้องรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสม แล้วก็มีสติในการอยู่ตรงนี้คุณก็จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และให้คุณ รู้ตัวไว้เลยว่าความรักความดีความอดทนของคุณเปลี่ยนแปลงคนเหล่านี้ไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องหาข้ออ้างคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปพิสูจน์อะไรนะ เพราะว่าคุณไปเปลี่ยนความคิดความเชื่อของเขาไม่ได้เลยนอกจากการจบการเลิกลาหย่าร้างการแตกหักอย่างเดียว นะที่จะทำให้ คนคนนี้ตาสว่าง แต่ก็ ถึงเวลานั้นมันก็สายไปซะแล้ว ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจถึงแม้ว่าคำทำนายเนี้ย ฟังดูแล้วโหดร้ายนะฟังดูแล้วมันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่เป็นกำลังใจให้กันเลย นะ แต่ทีนี้ผู้จัดอยากจะบอกว่า เบื้องบนน่ะท่านต้องการสื่อสารกับคุณแบบนี้เพราะท่านรู้ว่าคุณกำลังอยู่ท่ามกลางของปัญหาฉะนั้น ผู้จัดจะไม่มีคำทำนายไอ้ที่เหมือนกับว่า ทำให้คุณน่ะมองโลกสวยนะตอนนี้อยากให้คุณน่ะ มองโลกแห่งความเป็นจริงเข้าใจสถานะตัวคุณเอง แล้วก็เข้าใจ ตัวตนธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะ แล้วความรักความดีของคุณน่ะจะเปลี่ยนใจเขาได้ไหม คุณก็ได้รู้คำตอบแล้วนะยังไงก็ ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจและระลึกไว้เสมอว่าเบื้องบนท่านเฝ้ามองคุณอยู่ นะและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ